สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่เกม เจ็ดบาทไปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยเพื่อนๆ เพราะว่าสิ่งนี้นะครับ มันจะมีผลต่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ของเราชาว Grand Cross ทุกคนเลยนะ นั่นก็คือการโหวตครับ นี่เลยเพื่อนๆ สุดพิเศษฉลองปีใหม่กิจกรรมโพลสำรวจนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโพลสำรวจคืออะไรนะครับ ถ้าเกิดใครที่มาเล่นใหม่หรือยังไม่ทราบเนี่ยมันก็คือเราจะสามารถเลือกอัศวินที่เราชื่นชอบได้นะครับ และถ้าอัศวินที่เราเลือกคะแนนถึงเกณฑ์ อัศวินคนนั้นก็จะไปอยู่ใน line up Gacha Festival ฉลองปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม ครับ ก็สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวละคร Fest ที่มาเนี่ย มันก็คือดัตมืดเพื่อนๆ ต้องบอกว่าเวลาผ่านไปไวมากนะ อันนี้เนี่ยครบ หนึ่ง ปีแล้วนะครับ และถ้าย้อนไปอีก สอง ปีก่อนเนี่ยเพื่อนๆ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตอนนั้นเนี่ยมันคล้ายๆแบบนี้เลยครับ ป่าเนี่ยมันมาตอน festival สิ้นปีนะครับ เดือน สิบสอง แล้วพอขึ้นปีใหม่ปุ๊บ ดัตตีนเป็ดนะครับ ดัตสีเขียวอ่ะ มันก็ออกมาให้เราสุ่มกันนะ เป็น Fest ปีใหม่ของ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ต้องบอกว่า Meliodas เนี่ยมันมาตอนปีใหม่นะครับ สอง ปีซ้อนแล้วนะ และปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับ เอาจริง ถ้าเกิดมันไม่พลิกโผอะไรนะ ตัวที่หลายคนเดากันเนี่ย น่าจะเป็นตัวที่ ขึ้นต้นด้วยคำว่ามาหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ต้องรอมาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ โอเค ก็กลับมาที่กิจกรรมโพลสำรวจของเรากันต่อนะครับ ซึ่งโพลสำรวจนี้นะครับ เขาจะให้เราโหวตตัวละคร festival หนึ่งคน ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่ง คะแนนนะ แล้วก็อัศวินทั่วไป สาม คนนะครับ และเราจะสามารถโหวตแบบนี้ได้วันละครั้งตลอดระยะเวลากิจกรรมนะครับ ก็ระยะเวลากิจกรรมเนี่ย มันเหลืออีก สอง วัน สิบแปด ชั่วโมง นั่นหมายความว่าเราน่าจะโหวตรวมได้ทั้งหมด สาม วันนะครับและผลโหวตของมันเนี่ยมันจะ Update วันละหนึ่งครั้งนะครับ น่าจะเป็นตอนบ่ายสองตอนที่มัน reset เซิร์ฟเวอร์นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวละครที่น่าจะโหวตนะ แต่เอาจริงเพื่อนๆก็สามารถโหวตนอกเหนือจากนี้ได้นะครับ อันนี้เนี่ยผมก็แค่แสดงความคิดเห็นจากคนที่เล่น Grand Cross นะครับมา สามจุดห้า ปีนะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าตัวละคร Fest นะครับมันมีอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับ โอเคครับ เปิดมาด้วยพี่ดัตสามสีเลยนะครับธาตุมืดนะครับ สีแดงแล้วก็สีเขียวนะก็สำหรับดัตนะเพื่อนๆ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยยังไงก็ควรโหวตนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมเดาเนี่ยยังไงมันก็น่าจะติดนะสำหรับดัตธาตุความมืดตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ แถวที่สอง Elizabeth แสงเพื่อนๆ เอาจริงต่อให้มันอยู่ทางตู้ป่านะครับ แล้วก็มาตู้นี้อีกตู้หนึ่งเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะทั้งดัตทั้ง Elizabeth เลยนะครับ เพราะว่าสองตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากๆนะ แล้วก็ใช้ได้หลายคอนเทนต์มากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจก็คือเอทรอซ่าเพื่อนๆ แล้วก็แถวต่อมานะครับ ราชินี diane นะครับน้อง diane ตัวนี้ก็เก่งนะเป็นตัว top tier สายแท้งเลยนะครับส่วนบานนรกนะครับกับปีกจิ๋วคิงสองตัวนี้เนี่ยถ้าให้แนะนำนะไม่ต้องโหวตเพื่อนๆ เพราะว่าตัวละครพวกนี้นะครับมันมีให้เราเลือกจากคูปอง festival กิจกรรมตั๋วฮอกไปแล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมว่าไม่จำเป็นนะครับที่จะเอาลงมาตู้พิเศษปีใหม่แบบนี้นะรวมไปถึง Elizabeth นางฟ้าแล้วก็ดัตลอร์ดเวนด้วยนะครับสี่ตัวนี้นี่ข้ามไปเลยนะ ส่วนต่อมาฮาร์เลย์ควินนะครับฮาร์เลย์ควินอันนี้ก็น่าสนใจเพื่อนๆแล้วก็ตัวที่ผมว่าไม่ควรพลาดนะก็คือปราชญ์คนสุดท้ายนักเวทไร้ขีดจำกัด merlin ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเก่งมากๆเพื่อนๆซึ่งผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ ติดโผแน่ๆนะครับแล้วก็โรลินเนี่ยโรลินไม่ต้องนะเพราะว่ามันมีให้เราเลือกจากตั๋วไปแล้วนะครับต่อมาไฮแจ็คโกเทอร์ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับป่านี่ข้ามไปเลยเอ้ยเซลดิส เอาจริงเซลดิสนี่ก็น่าสนใจนะเพราะว่าเซลดิสเนี่ยเป็นตัว support ตำแหน่งสี่นะครับที่ดีมากๆเลยเพื่อนๆแล้วก็สองตัวสุดท้ายนะครับของตัว festival นะจะมีเป็นลูเชลมาร์กาเร็ตนะครับกับนักดาบคู่คิวแซกนะ โอเคก็ถ้าดูจากตรงนี้นะตัวที่ผมแนะนำให้เลือกโหวตกันนะครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นดัตมืดเพื่อนๆตัวที่สอง Elizabeth แสงนะครับตัวที่สามเอเทรอซ่าตัวที่สี่ราชินี diane นะครับตัวที่ห้าปราชญ์คนสุดท้าย merlin นะครับแล้วก็ตัวที่หกนะครับราชาภูตฮาร์เลย์ควินก็น่าสนใจนะครับตัวที่เจ็ดไฮแจ็คโกเทอร์และสุดท้ายตัวที่แปดผู้สำเร็จโทษเซลดิสนะครับก็ถ้าให้ผม recommend นะจะเป็นแปดตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกโหวตตัวที่เพื่อนๆอยากได้กันเลยนะถ้าเกิดใครที่ไม่รู้จะโหวตตัวไหนนะครับสำหรับดัตมืดอลิสแสงแล้วก็ merlin เนี่ยสามตัวนี้ผมคิดว่ายังไงก็น่าจะติดโผอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเลือกโหวตจากตัวที่เหลือนะครับเพราะถ้าอ้างอิงจากกิจกรรมโพลสำรวจมาเนี่ยรู้สึกว่าตัวละคร festival นะครับเขาจะเอาห้าอันดับแรกไปอยู่ใน line up นะเพราะฉะนั้นสามตัวนี้เนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างล็อกแล้วนะซึ่งตัวที่สี่เนี่ยอาจจะเป็นเอทรอซ่านะครับเพราะว่าคนสนใจกันเยอะเพราะฉะนั้นตัวที่ห้าเนี่ยเพื่อนๆมันคือตัวสำคัญนะครับเพื่อนๆอยากให้ใครนะครับอีกหนึ่งตัวไปอยู่ใน line up ผมแนะนำว่าให้โหวตตัวนั้นไว้ก่อนก็ดีนะ โอเคก็สำหรับตัวละคร Fest นะครับจบนะครับต่อมาเรามาดูตัวละครทั่วไปกันบ้างนะครับสำหรับตัวละครทั่วไปเจ้าชายแห่งความมืดเซลดริสนะก็สำหรับเซลดริสตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้เล่นกับทีมเผ่าอสูรนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีน้อง Hawk กับออสโลนะครับสองสีเลยสำหรับ Hawk กับออสโลเนี่ยเอาจริงมันเหมือนเป็นตัวมาสคอตเพื่อนๆปัจจุบันเนี่ยเล่นไม่ค่อยได้แล้วนะสีแดงเนี่ยอาจจะพอได้นะครับแต่ว่าสีฟ้านี่คือมันไม่โอเคแต่แรกแล้วนะก็ทั้งสองตัวนี้นะครับไม่แนะนำให้เลือกนะแต่ว่าเอาจริงคือสองตัวนี้เนี่ยมันมาเนื่องในโอกาสพิเศษเท่านั้นนะครับไม่ค่อย rerun ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ไม่มีใน ไอ ดี แล้วอยากได้เนี่ยจริงๆโหวตไปก็ไม่ผิดนะ แล้วก็ตัวต่อมานะครับจะเป็นบุญฮิวนะครับบุญฮิวเจ้าสาวนะสำหรับบุญฮิวเจ้าสาวเนี่ยน่าสนใจเพื่อนๆส่วนลิเลีย Christmas นะครับตัวนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้มันเก่งมากนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้าง drop ไปนะแต่ก็ยังถือว่าเป็นตัวที่เล่นได้นะครับส่วน roxy ว่ายน้ำนี่ไม่ต้องนะครับ roxy ฮาโลวีนก็ไม่เอาเพื่อนๆวาเลนติว่ายน้ำก็ไม่เอานะครับ แล้วก็มาถึง eastin นะครับปาร์ตี้สุดสยองนะก็สำหรับ eastin ตัวนี้เนี่ยโอเคอยู่เพื่อนๆสามารถเลือกโหวตได้นะครับส่วน eastin ว่ายน้ำนี่ไม่เอานะครับชินฮาโลวีนก็ไม่เอานะครับ ดัตตำนานบทใหม่นะครับสำหรับเซตตำนานบทใหม่เนี่ยมันจะเป็นเซตพิเศษเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมี costume นะครับแล้วก็มีตัวละครมันจะสามารถเลือกให้บอสเกิดได้นะซึ่งเซตนี้เนี่ยมันจะมีสามตัวนะครับก็แยกเลยบอสแดงบอสเทาแล้วก็บอสกระต่ายนะครับสำหรับดัตตัวนี้รู้สึกว่าจะเรียกบอสกระต่ายนะ แล้วก็ดัตฮาโลวีนไม่เอานะครับตำนานบทใหม่นะครับตัวที่สองนี่เลยอลิสนะครับรู้สึกว่าจะเรียกบอสแดงนะสำหรับอลิสนะครับส่วนฮอกกับอลิสว่ายน้ำนี่ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเพื่อนๆลิส Christmas ปีที่แล้วนะครับตัวนี้น่าสนใจเพื่อนๆเป็นตัวที่ไว้ใช้ฟาร์ม special dungeon นะที่ผมบอกนะแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมคิดว่า ยังไงก็ไม่น่าหลุดโผอะสำหรับตัวละครทั่วไปนะครับก็คือผู้พิทักษ์ชายหาดนะครับคำอวยพรพระสุธาเดียเน่ตัวนี้เลยเพื่อนๆบอกเลยว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับสำหรับในการสู้บอสเทพอสูรต้นกำเนิดนะอ๋อใช่ตัวละครที่ผมพูดเหล่านี้เนี่ยเซตนี้นะครับที่เรากำลังดูกันอยู่เนี่ยมันเป็นตัวละคร seasonal ด้วยนะเพื่อนๆไม่ใช่ตัวละครทั่วไปนะครับเท่ากับว่ารอบนี้ทีมงานเนี่ยเขาเอาตัวละคร seasonal ที่ดีเกือบหมดมาให้เราเลือกเลยนะโอ้โหผมบอกเลยว่า line up รอบนี้นี่โหดแน่นอนนะครับสำหรับ Fest สองพันยี่สิบสามนะส่วนน้องดีเอ็นเอเจ้าสาวนี่ไม่เอานะครับฮาโลวีนนี่ก็ไม่เอานะครับแล้วก็โกเทอร์ฮาโลวีนสำหรับโกเทอร์ฮาโลวีนเนี่ยจริงๆตอนนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะมีกันแล้วนะเพราะว่าโกเทอร์ฮาโลวีนรู้สึกว่าเขาก็มีแจกนะครับวนมาแจกเรื่อยๆนะแต่สำหรับคนที่เล่นใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่มีนะครับเอาจริงโกเทอร์ฮาโลวีนตัวนี้ก็สามารถเลือกได้นะเพราะถ้าจะให้ดีเนี่ยยังไงเราก็ควร ulti หกด้วยนะครับถึงจะใช้งานเขาได้เต็มที่นะแล้วก็ merlin ว่ายน้ำครับตัวนี้ก็ดีครับ พี วี พี เป็นตัวโคตรโคตรปวดนะสำหรับปัจจุบันนะครับ ส่วน Elaine นะครับตระกูล Elaine นี่ข้ามมาเลยเพื่อนๆไม่มีตัวไหนเก่งเลยนะครับอันนี้น่าเสียดายมากและก็มาถึงโซนวาเลนไทน์แล้วครับกับน้องเมลัสคิวล่านะครับเอาจริงเมลัสคิวล่านี่ผมว่าคนไม่ค่อยสนใจเยอะนะแต่ว่าผมเนี่ยชอบเพื่อนๆแล้วผมก็หยิบมาใช้บ่อยนะครับสำหรับน้องเมลัสคิวล่าตัวนี้นะแต่เอาจริงมันก็ไม่ใช่ตัวที่สำคัญขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบก็สามารถเลือกโหวตได้นะส่วนเดลีเอลิวาเลนไทน์นี่ก็ไม่เอานะครับเพราะปัจจุบันตัวแท้งเนี่ยก็มีน้อง ดี เอ็น เอ Fest แล้วนะแล้วก็ตำนานบทใหม่นะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งตัวนะครับเจริโก้อันนี้ไว้เรียกบอสเทานะกีฬาฮาโลวีนไม่เอานะครับฮันเตอร์สเลเดอร์ฮาโลวีนไม่เอา ฮาโลวีนมาโทนานะครับตัวนี้ก็ดีเพื่อนๆตัวนี้ใช้เยอะอยู่นะครับในคอนเทนต์สู้กับบอสนะส่วนมากนะครับก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีเพิ่งมาเล่นใหม่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับดูอิตซาเนลีนะครับตัวนี้ก็น่าสนใจใช้กับสงครามบอสเบลมอสนะครับตัวนี้บอกเลยถ้ามีเนี่ยเล่นง่ายมากๆเพื่อนๆสำหรับซาเนลีนะครับ ส่วนลิเลียนะครับแก๊งหายนะเอ่อไม่เอานะครับลิเลียสามสี่ไม่เอาหมดเลยวาเลนตินะครับ เอ็ม เค ทู ไม่น่าสนใจนะครับแต่ว่าตัวที่น่าสนใจเนี่ยเป็น สาวน้อยสะเทือนปฐพีนักพัฒนาอาวุธวาเลนติตัวนี้เพื่อนๆตัวแรกของวาเลนติเลยนะครับสำหรับวาเลนติตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สามารถเอามาเล่นกับทีมสายถึกได้โคตรโคตรดีนะและสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันห่างหายไปนานมากเพื่อนๆกับตู้ Gacha นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยแทบจะเป็นตัว limited เลยนะดังนั้นใครที่อยากเล่นสายถึกนะครับแล้วยังไม่มีเนี่ยวาเลนติตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับส่วนโมโนนี่ อืมโมโนผมว่าไม่นะโมโนไม่ทุกตัวเลยนะครับ eastin โซนนี้ผมว่าก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะเจ็ดหายนะรุ่นแรกที่เหลือก็ผ่านได้เลยครับต่อมาโซนแร็กนาล็อกนะครับสำหรับแร็กนาล็อกเนี่ยตัวที่น่าสนใจนะครับแน่นอนจอมหาเรื่องบันนะครับแล้วก็น้อง diane แร็กนาล็อกจริงๆ พี วี พี ทีมแร็กนาล็อกครับน้อง diane นี่ก็เก่งนะเพราะว่าอาวุธเทพของน้องเนี่ยมันจะทำให้ทั้งทีมแร็กนาล็อกเนี่ยตายยากขึ้นกว่าเดิมนะครับเหมือนมี passive ของโรลินเลยนะแต่ว่าผมว่าข้ามดีกว่าเพื่อนๆยังไม่ต้องเลือกนะครับส่วนตัวที่น่าสนใจเนี่ยโซนนี้เลยเพื่อนๆตัวแรกนะครับเทพแห่งแสงอาทิตย์เฟรครับตัวนี้ใช้เยอะมากนะครับหลายคอนเทนต์เลยน้องเมเกอร์ด้านะอันนี้โหวตได้นะครับแล้วก็จะมีบุญฮิวนะครับแต่เอาจริงบุญฮิวมันมีแจกอยู่นะตอนนี้จะโหวตก็ได้ไม่โหวตก็ได้นะครับส่วนซีเกิดเนี่ยผมว่าไม่ต้องดีกว่าเพื่อนๆช่วงหลังที่ผมสังเกตเนี่ยมันลงตู้ Gacha ค่อนข้างบ่อยนะแล้วก็โดนาสีแดงนะครับตัวนี้ดีเพื่อนๆไว้ตีบอสหมานะครับและรู้สึกว่าผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากได้ด้วยนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับส่วนยักษ์สกาดินี้ก็พอได้อยู่นะแล้วก็ยอมุนการนะครับตัวนี้ก็ไว้ตีบอสกวางโดยเฉพาะนะ โอเคก็สำหรับตัวละครทั่วไปเนี่ยเพื่อนๆถ้าผมจำไม่ผิดนะรู้สึกว่ามันน่าจะเอา top สิบห้าหรือว่า top ยี่สิบแรกนี่แหละไปอยู่ใน line up Gacha นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมบอกเลยเพื่อนๆเลือกให้ดีนะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเพิ่งสังเกตนะครับรอบนี้เนี่ย มันไม่มีตัวละครยุคแรกแล้วเพื่อนๆรวมไปถึงดัตมานฟ้าแล้วก็ป่าเขียวด้วยนะ โอ้โหอันนี้ผมตบมือเลยเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเกิดสองตัวนั้นนะครับมาอยู่ใน choice ให้เราเลือกนะผมบอกเลยว่าสองตัวนั้นนี่มีโอกาสติดโผสูงมากๆนะครับผมเชื่อทุกคนนะบอกเลยว่า Gacha Fest สองพันยี่สิบสามนะครับน่าจะเป็น line up ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกมเจ็ดบาปที่เปิดมา สามจุดห้า ปีเลยเพื่อนๆจริงๆอันนี้ผมฟันธงเลย ก็มาเดี๋ยวเรามาโหวตเลยดีกว่าสำหรับตัว festival นะครับอย่างที่ผมบอกไป ทั้งดัตมืดอลิสแสงแล้วก็ merlin เนี่ยผมว่ามันติดอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นตัวที่ผมอยากจะโหวตเพิ่มนะครับผมเลือกราชินี diane ดีกว่าสาเหตุที่ผมเลือกนะครับเพราะว่าไฮแจ็คโกเทอร์กับเออเซลดิสนะครับสองตัวนี้เนี่ยผมตันไปแล้วนะ ส่วน merlin เนี่ยน่าจะติดโผอยู่แล้วแล้วก็เอเทโนซ่าน่าจะติดโผอยู่แล้วอลิสแสงดัดมืดนะครับและสุดท้ายขอให้เป็นราชินี diane ละกันครบพอดีนะครับห้าตัวนะ แล้วก็อัศวินทั่วไปนะครับสำหรับอัศวินทั่วไปเอาจริงผมนี่ขาด ulti หกเยอะเลยนะผมก็จะเลือกจากตัวที่ผมขาดอยู่นะครับและแน่นอนต้องเป็นตัวที่ผมใช้บ่อยด้วยนะ ก็ เฮ้ยทำไมมีแค่นี้ อ๋อตรงนี้มันมีแยกหัวข้อด้วยนะเพื่อนๆอันนี้อย่าพลาดกันนะครับมันมีแยกอยู่ตรงนี้นะเช็คดูกันให้ดีด้วยนะครับก็สำหรับโซนแรกเนี่ยจะเป็นเทศกาลแล้วก็พิเศษนะครับโซนที่สองจะเป็นของเจ็ดหายนะแล้วก็โซนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นของแร็กนาล็อกนะ โอเคตัวแรกที่ผมเลือกนะครับผมตัดสินใจได้แล้วผมเลือกเซลดิสเพื่อนๆส่วนตัวที่สองนะครับ ผมว่าผมเอาน้องล่าดีกว่า น้องล่าผมยัง ulti สี่อยู่นะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าผมเนี่ยกลับมาใช้น้องเขาบ่อยนะ ก็เลยอยากจะให้ ulti ตันนะครับ โอเค ผมตัดสินใจแล้ว ตัวสุดท้ายผมเลือกเฟย์ครับ นี่เลย สาม ตัวที่ผมจะเลือกนะ ก็สำหรับตัวเฟสนะครับ ผมเลือกน้อง ดี เอ็น เอ นะ เพราะ ulti ผมเนี่ยยังไม่ตันนะครับ แล้วก็อัศวินทั่วไปตัวแรกนะครับ เจ้าชายแห่งความมืดเซลดิสนะครับ อันนี้ตัวพิเศษเพื่อนๆ แล้วก็จะมีน้องเมลัสคิวล่าวาเลนไทน์นะครับของปีที่แล้วนะ กับนายแห่งแสงสว่างเทพแห่งแสงอาทิตย์เฟรนะครับ โอเค วันแรกโหวตไปเลย เรียบร้อยนะครับ ก็หลังจากที่โหวตวันนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมารอดูผลวันพรุ่งนี้ตอนบ่ายสองนะ แล้วค่อยตัดสินใจกันอีกทีนะครับ ว่าเราจะมีเปลี่ยนแผนอะไรหรือเปล่านะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้เลยกันสำหรับเพื่อนๆนะครับ เอาจริงตรงนี้เนี่ยไม่ต้องคิดมากนะ เพื่อนๆอยากได้ตัวละครไหนนะครับ ก็สามารถโหวตได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มี guideline เนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้เลือกโหวตจากตัวที่ผมแนะนำนะ เพราะตัวละครเหล่านั้นเนี่ยการันตีว่าได้ใช้แน่นอนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาก แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。